มนุษย์เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญชดใช้บาปไม่ว่าจะเคยก่อทั้งชาตินี้ที่จำได้ หรือแม้อดีตชาติที่อาจลืมไปแล้ว กฎแห่งกรรม ทำหน้าที่อย่างยุติธรรมเสมอ คลิปนี้ปรารถนาเชิญชวนกัลยาณมิตรเดิม และกัลยาณมิตรใหม่ทุกๆคน หันมาหยุดกรรม ตัดเวร และถอนคำสาปแช่งต่อกัน แม้กรรมจะลบล้างไม่ได้ทั้งหมด เชื่อว่าอย่างน้อยจะช่วยเบาบางลงไปได้บ้าง หากเราตั้งจิตหยุดกรรม ตัดเวร ถอนคำสาปแช่งเรื่อยๆ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำทุกวันได้ยิ่งดีต่อตัวเองและคู่อาฆาต ฤทธิ์พยาบาทอาจผ่อนแรงลงได้ ยิ่งถ้าตั้งใจสวดตามจริง ย่อมจะเห็นผลได้จริงๆ ผู้ปฏิบัติจริงเท่านั้น ย่อมรู้ได้ด้วยตนเอง อุกาสะอัจจโยโนพันเต อัจจคมา ยถาพาเล ยถามูลเห ยถาอกุสเล เยมะยังกรัมหาเอวังพันเต อัจจโยโนปฏิคันหทะ อายะติง สังวเรยามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรมที่ได้กระทำความผิดอกุศล เข้าสิงจิตให้กระทำผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกายวาจาใจ จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี เคยลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรง องค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ พระเพลิง พระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุในแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทา ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษ แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริงไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิด ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอ ว่าคนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้จะต้องเป็นอย่างนั้น ใจคิดคดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใด ภูตผีปีศาจ อสูรกายยักษ์มารเหล่าใด อาทิสมานะกายสัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อ เจ้าแม่ เจ้าที่ เจ้าทาง ผีสาง นางไม้ ท่านใดได้แก้บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติ แม้เป็นร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ หรือจะนับประมาณไม่ได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้ เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวง ด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ท่านทุกรูปทุกนาม ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ทุกภพ ทุกภูมิ ได้โปรดงดโทษ อโหสิกรรมให้เป็นอภัยทาน ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ขาดจากกันในชาตินี้ เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติ ติดภพติดภูมิ ไปในชาติหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานตั้งจิตเพียรหมั่น มั่นคงความดี มั่งมีศีลธรรม พรั่งพร้อมด้วยอริยทรัพย์เท่านั้น ขอกราบอาราธนา และอัญเชิญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ทวยเทพทั้งหลาย ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ได้โปรดมาเป็นสักขีพยานให้ ข้าพเจ้า ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิดด้วยจิตริษยา อาฆาตพยาบาท ด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง จองล้าง จองผลาญ เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ มีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน มานะทิฏฐิ กิเลส 1,500 ตัณหา 108 โดยรู้เท่าไม่ถึงการ เผลอจิตคิดร้าย หรือเคยเผลออธิษฐานในสิ่งผิด สาปแช่งด้วยจิตโทสะ หลงผิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถอดถอนคำสาปแช่งเหล่านั้นณบัดนี้ อิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิ อธิฐานังปัจจุทรามิ ทุติยัมปิ อิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฐานังปัจจุทรามิ ตติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฐานัง ปัจจุทารามิ คำอธิษฐานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติพลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้า ขอถอดถอนณบัดนี้ ณถอน โมถอน พุทถอน ถาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ คำสาปแช่งอันใด คำอธิษฐานอันใด ที่คนอื่นสาปแช่งข้าพเจ้าไว้ ทั้งในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอถอดถอนณบัดนี้เช่นกัน ณศูนย์ โมศูนย์ พุทธศูนย์ ถาศูนย์ ยะศูนย์ คำสาปทั้งมูลต้องศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ข้าพเจ้าขออำนาจพลังทิพย์ พลังธรรม พลังจักรวาล พลังฟ้าดิน พลังสุริยันจันทราดารารัศมี พลังเทพ พลังบุญ พลังคุณงามความดีอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล พลังอริยสงฆ์เจ้า พลังพระธรรมเจ้า พลังพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ได้โปรดแผ่พลังรัศมีธรรม ให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพเคราะห์ วิบากกรรมอันใดมี จงพินาศสูญสลาย พ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง พบความสุขความเจริญ มั่นคงความดี มั่งมีศีลธรรม นำพาตนพ้นทุกข์ได้ในทุกที่ทุกสถานทุกสถานการณ์ และทุกการทุกเมื่อด้วยเทอญ สาธุ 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 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ได้บุญยิ่ง เมื่อส่งต่อให้คนชรา คนตาบอด ผู้ป่วยติดเตียง เพื่อน้อมนำพาจิตใจให้เป็นสุขสงบ พบแสงธรรมนำทางได้ แม้ใกล้ยามสิ้นใจ การเรียบเรียงทำด้วยความศรัทธาและเคารพยิ่ง หากมีข้อผิดพลาดประการใด บุ๋มต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ประโยชน์ผลบุญใดอันเกิดจากการฟังคลิปนี้ ขอนอบน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อริยสังฆบูชา บูชาคุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ อีกทั้งขอส่งผลบุญต่อให้กัลยาณมิตร ผู้มีเมตตาอุปการะ เจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ ตลอดจน ผู้ฟัง ผู้ชม ผู้ติดตาม และผู้แชร์ทุกๆท่าน ขอให้เจริญด้วยอริยทรัพย์ สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจสงบเยือกเย็น มั่นคงในความดี มั่งมีในศีลและธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ ขอขอบคุณภาพสวยงามทุกๆภาพ จากโลกอินเทอร์เน็ต รับบุญด้วยกันนะคะ พบกับธรรมะและสาระดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้บุ๋มเบอร์ลินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ